เล่นหมากรุกกันครับ เปิดเบี้ย เม็ดขึ้นไป เข้ามาม้าเทียม เราก็ม้าโยงขวานะครับ ขึ้น เปิดคลองเรือ เบี้ยมาอย่างนี้ สกัดก่อน กดหน้าขุน เดี๋ยวเปิด พื้นที่หน้าขุน กิน ไม่กินฮะให้เขากินมา กิน ม้าไปจับโคน เอาขุนมาผูก ยันขึ้นไป ไล่โคน ไม่ลงนะขึ้นเลย กิน อืมเปิดหน้าขุนเรา กินลุกก่อน โอ้ เปิดลุกกินม้าเราฟรี อืมเสียม้า หลบลงมา อืมตามมาลุก จะกินโคน ไล่ม้าพร้อมผูกเอาเบี้ยผูกไว้ กิน จับโคนก่อน ม้าเกะกะนะกินให้เขาเป็นเบี้ยซ้อน ขุนมาตอนนี้กันไม่ให้ เรือลำขวาเขาลงมาลุกได้ เขาจะเอาม้ามาจับโคน ไล่เรือจับ เขาจะเอาโคนมากินเบี้ยฟรี อืมเขาจะเขาจะกินเบี้ยฟรี เราเบี้ยกินตอบเขาจะเอาเรือกินโคนลุก อืม หวังว่าเขาจะกิน ขึ้นเลย เขาจะกินฟรีไหม ถ้าเขากินฟรีนี่โดน อ่า อย่างนี้โดน ลุก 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 เกมที่สองครับ ยันเบี้ยกันไว้ กิน เอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในก่อน ม้าขึ้นไป เอาเรือกดหน้าขุน กิน เราจะยึด ล่องกอไก่ เบี้ยเขาขาด เอาเม็ดมากัน ขึ้นไป กันไม่ให้เม็ดกับม้าเขาลง อืม เขาจะลงให้ได้ มาแล้ว เอาโคนไปรับ ไม่กินนะ ไล่เรือ จับไว้ ยอมเสียเม็ด เขาจะบุกนะเขายอมเสียเบี้ย เขาจะเอาเม็ดลงมาไล่มา กิน อืมลงมาใหญ่เลย ขึ้นไป กิน อืมไล่ม้าเรากินเบี้ยฟรี เสียเบี้ยฟรีนี่ม้ามาจับโคนอีก ยอมเสียม้านะ เสียม้าแลกเม็ด กิน โคนผูกเบี้ย ตอนนี้ ม้าเขาขวางตาจนอยู่นะฮะ ไล่ม้า ถ้าหนีม้านี่จน เขาต้องยอม เสียเรือแลกเบี้ยหงายอย่างนี้จน ลุก ลุก พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ